สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์กินพืชคอยาวชนิดหนึ่ง ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆในช่วงยุคไทรแอสซิกตอนปลาย และเป็นหนึ่งใน 5 ของไดโนเสาร์ที่ถูกค้นพบ แบบชนิดแรกๆของโลกด้วยครับ พลาทิโอซอรัสชื่อของมันมีความหมายว่ากิ้งก่าลำตัวแบน เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่จัดอยู่ในประเภทซอริเชียน จัดอยู่ในกลุ่มซอโรพอดและจัดอยู่ในวงพลาทิโอซอริดครับ พบในทวีปยุโรปทางตอนเหนือ และในทวีปอเมริกาเหนือ มีขนาดใหญ่สุด 10 เมตร มีน้ำหนักมากสุด ถึง 4 ตัน มีชีวิตอยู่ในยุคไทรแอสซิกตอนปลาย เมื่อประมาณ 214 ล้านปีถึง 204 ล้านปีครับ มีลักษณะที่โดดเด่นนั่นก็คือกะโหลกศีรษะที่มีขนาดเล็ก มีสันจมูกยื่นออกมาเห็นได้อย่างชัดเจน คอค่อนข้างยาว ขาหน้ามี 5 นิ้ว ซึ่งเต็มไปด้วยกรงเล็บขนาดใหญ่ สามารถใช้เป็นอาวุธได้ ลำตัวผอมเพรียว หางค่อนข้างยาว อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่เพื่อป้องกันอันตรายจากเหล่านักล่าที่อยู่ในยุคเดียวกัน และในคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ชนิดไหน ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอสวัสดีครับ